คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไป Unbox แกะกล่องเล่าเรื่องรองเท้าซีรีส์ใหม่จาก XTEP ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 1 แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เรียกว่าล่าสุดเลยก็ได้ เรียกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับ จากทางแบรนด์ XTEP นะครับ อยู่ในกล่องนี้แล้วเนาะนั่นก็คือ XTEP Shyft 1.0 นั่นเอง ไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหม ปกติมันจะเป็นรหัสตัวเลขซะเยอะอ่ะ160x 260x 360x 2000 km อาจจะมี One Piece อะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็นชื่อ Shyft Shyft 1.0 มันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ กล่องมาแบบกล่องมาเป็นเหมือนแบบตัว top top ตัวแข่งนะ แต่ราคาบอกเลยว่า โอ้โหโหดจัดนะ เลื่อนออกมาดูก่อน นี่ และนี่ก็คือ XTEP Shyft 1.0 นั่นเอง สวยนะ อันดับแรกบอกก่อนเลย สวย แกะก่อน ใหม่ๆเลยมาดูกัน นะครับ นี่ก็คือ XTEP Shyft 1.0 เราพูดถึงจุดเด่นของเขาก่อนเลยแล้วกันนะครับ จุดเด่นคือเจ้า Shyft 1.0 เนี่ยเป็นรองเท้าซ้อมที่มีแผ่นคาร์บอน รองเท้าซ้อมที่มีแผ่นคาร์บอนแบบเต็มผืนนะ แทรกอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นรองเท้า จะเรียกว่าเป็นรองเท้า carbon plate รุ่นเริ่มต้นก็ได้ เพราะว่าราคาหลังจากที่ใส่โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 2,000 อ่ะ 1,800 1,900 ในช่วงแบบ Payday เลขเบิ้ลอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่แหละจุดเด่นที่น่าสนใจที่ผมต้องพูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนั่นเองนะครับ กับเจ้า Shyft 1.0 นะอ่ะเรามาดูสเปครายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากตัว upper upper จะเป็นผ้าตะข่ายครับ ตะข่ายแบบ Air Comfort นะ เป็นตาข่ายพลาสติกนิดนึงนะครับมันจะเหมือนคล้ายๆตัว 3.5 Pro เลยอะคล้ายๆ 160x 3.5 Pro นะ คล้ายๆเลยแต่อาจจะดูว่าดูมีความหนากว่านิดนึง เพราะว่าเน้นเป็นตัวซ้อมนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่พอเป็นโลโก้ลักษณะนี้นะครับของ XTEP ก็คือจะเน้นเรื่องความซิ่งนะครับ หน้าผ้าโปร่งนะ ถือว่าโปร่งเลยการระบายอากาศผมว่าไม่น่ามีปัญหาแหละ ตรงนี้เขาเขียนไว้อยู่แล้วนะครับว่า Air Comfort นะ ตัวเชือกรองเท้าจะเป็นแบบแบนนะครับ แบบแบนบางๆนะ แล้วก็มีรูร้อย runner loop ปกตินะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบาง มี pad อะไรไหมมี pad เล็กๆ มี pad ตรงนี้เล็กๆนะครับ เป็นฟองน้ำเล็กๆตรงกลางแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นรองเท้าก็จะเจาะรูระบายอากาศรอบๆเลยนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าการใส่ก็จะสบายนั่นเองนะครับ สีสวยนะ นี่ตรงด้านส้นนี่จะเขียนว่า Xtep Running อ่ะให้ดูสีก่อน เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตรง midsole ก็จะไล่เฉดสีม่วงไปสีฟ้านะครับ แล้วก็ มีสีนี้ด้วย <laughs> กูมีสองสีเอาสิ เอาเลยจะชอบแบบไหน ขาวหรูสดใสนะครับ หรือว่าเท่ๆแบบ metallic ค่อยไปว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะสลับกันเล่าแล้วกัน มันคือรุ่นเดียวกันนั่นแหละอ่ะ มาถึงตัว heel counter heel counter ก็คือขึ้นเป็นโครงแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นการล็อกกระชับก็คิดว่าทำได้ดีไม่มีปัญหานะครับ บริเวณ collar บุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็เพียงพอต่อการ support แหละนะแล้วก็ตรงสังเกตว่าตรงด้านส้นในร้อยหวายเนี่ยก็จะถูกยกสูงขึ้นมานิดหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสเปครายละเอียดนั่นเอง soft ถอดได้ โอ้แต่ติดกาวไว้นิดนึงนะ soft ก็จะแบบกันเขียนว่า Soft Pad Light Plus เนอะ Soft Pad Light Plus ก็ถือว่ามีความนุ่มประมาณหนึ่งนะครับ มีความนุ่มแต่ว่าก็ยังมีน้ำหนักเบาอยู่นะครับ ด้านในก็จะเขียนว่า XTEP นะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเปรียบเทียบนิดนึง เปรียบเทียบเรื่องดีไซน์เนาะสองสี อันนี้เป็นสีขาวลายม่วงนะครับ กับสีออกแนวเงิน metallic นะครับ เห็นไหมถ้าเป็นสี silver เนี่ยมันจะมีตรง midsole จะทำเป็นลายแบบเส้นๆด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เลยว่าจะชอบแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะถัดมาดู midsole พื้นโฟมชั้นกลางเนี่ยผมว่ามันดูไม่ได้สูงมากนะ คิดว่าไม่ได้วัดเนาะเพราะว่าตัวสเปคเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะราวๆสัก 35 36 อะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็น่าจะประมาณ <laughs> ใช้น่าจะน่าเชื่อถือว่าประมาณสัก 30 30 31 เดาๆนะประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นในการวิ่งก็จะง่ายง่ายกว่ารองเท้าที่สูงๆนั่นเองนะครับ ตัวโฟมเป็น X Step Ace XTEP Ace นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าทางแบรนด์ XTEP เนี่ยก็จะใช้ชื่อโฟมเนี่ยแทบทุกรุ่นแหละ แต่ว่าอยู่ที่เนื้อโฟมนะครับ อยู่ที่เนื้อโฟม อยู่ที่การจูนโฟมว่าจะมีความแน่นความนุ่มขนาดไหนนะครับ อันนี้เท่าที่ลองกดดูก่อนนะ ก็เป็นความนุ่มแน่นสไตล์ของตัว XTEP นั่นแหละนะ มาถึงจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือเป็นแผ่น carbon plate นี่ ตรงพื้นก็จะเจาะให้เห็นเลยนะครับ เป็นแผ่น carbon plate แบบเต็มผืนเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าแผ่นเนี่ยตัวรองเท้ามันมีการให้ตัวได้ครับ มีการแบบขยับตัวได้ พองอได้นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแผ่นมันไม่ได้แข็งมากก็เน้นเป็นการใส่ซ้อมนั่นเองนะครับ ตัวเอาโซ หัวเอาโซก็จะเป็นยางแบบใสๆอ่ะเกือบจะใสๆนะ แต่ไม่ได้เป็นยางขุ่นขนาดนั้นนะครับ ลายนี่ ลายลึกนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลองแทรกภาพ insert ให้ดูนะครับ ลายแบบไม่เคยเห็นใน XTEP รุ่นอื่นอ่ะ ลายมันจะค่อนข้างลึกที่ผมคิดว่ามันกึ่งกึ่ง all terrain นิดนึงด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการยึดเกาะไม่น่ามีปัญหานะ ดอกค่อนข้างลึกอ่ะ ถือว่าไม่เคยเห็นนะในรองเท้า XTEP นะ น้ำหนักครับ คู่นี้เป็นไซส์ 42 EU นะครับ 42 EU 9 US นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 228 กรัม ลองชั่งสีนี้ดู 229 โอเค ประมาณนี้ 228 230 ไม่เกิน 230 ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีนะ เพราะว่าคู่นี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรองเท้าซ้อม เป็นรองเท้าซ้อมนะครับ เป็นรองเท้า ตาม segment แล้วเนี่ยผมว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันมีแผ่นคาร์บอนแค่นั้นแหละ เพราะว่ารองเท้าแข่งจริงๆเนี่ยของ XTEP ก็น้ำหนักก็ใกล้เคียงนะ น้ำหนักใกล้เคียงกับตัว 3.5 Pro นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับเจ้า XTEP Shyft 1.0 เดี๋ยวผมไปทดลอง on feet สวมใส่นะครับ เล่าถึง sizing แล้วก็ความรู้สึก feeling ของโฟม feeling แรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เชิญรับชมครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองสวมใส่เจ้าตัว XTEP Shyft 1.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มจากไซส์ก่อนนะ คู่นี้ผมเลือกตรงไซส์ 42 EU นะครับ 9 US นั่นเองนะ ลองให้ดูปลายนิ้ว นี่ ปลายนิ้วเหลือถ้าพอดีนะครับ ที่สำคัญคือผมว่า fitting มันดีมากอะ่ะ คือรองเท้าที่ใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าช่วงหน้าเท้าเนี่ย ดูตอนแรกอะ่ะผมดูว่ารูปทรงมันเรียวๆใช่ไหมแต่พอใส่ไปจริงๆเนี่ยรู้สึกว่า toe box เนี่ยโปร่งกำลังดีนะครับกำลังดีคือไม่ได้ถึงกับโปร่งกว้างนะ แต่ว่ากลางเท้าหน้าเท้าอะไรรู้สึกพอดีไปหมดกระชับนะครับ เรียกได้ว่าจะบอกว่าโปร่งกว้างก็ไม่ใช่ จะบอกว่าแน่นก็ไม่ใช่อีก เพราะนั้นก็สรุปว่า fitting มันพอดีเท้าผมเลยอะ่ะกระชับดีนะครับ fitting กระชับดีมากนะ เชือกยาวนิดนึงข้างนี้ร้อยให้ดูว่าข้างนี้แบบไม่ร้อย runner loop นะครับก็คือเหลือยาวมากๆนะครับ พอร้อย runner loop ก็ยังยาวอยู่แหละ แต่ว่าก็พอดีแหละ เพราะว่าตรงนี้ผมไล่เชือกมาแบบค่อนข้างกระชับแน่นนิดหนึ่งนะพูดถึง fitting อันดับแรกเลย ผมคิดว่าตรงไซส์ใส่ได้นะครับ ตรงไซส์รู้สึกว่าใส่ได้พอดีเลยนะครับ fitting ดี fitting ดี ที่ต้องพูดว่า fitting ดีเพราะอะไรรองเท้าบางคู่เนี่ย ต้องพูดใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> งงไหมรองเท้าอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทุกคนนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีบางคู่ที่ผมใส่เข้าไปครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่พอดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่นี้รู้สึกว่าพอดีเข้าเท้าเลยเข้าข้ออ่ะเข้าข้อพอดีมากเลยนะครับ มาดู feel โฟมบ้าง รูปทรงแล้วก็ความหนาของตัว Shyft เนี่ยมันไม่ได้สูงมาก ผมว่าน่าจะราวๆ30อ่ะ30 กว่าๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าสัมผัสติดพื้นดีครับ สัมผัสคือรู้สึกว่าแน่นกับพื้นนะครับ รู้สึกว่าแน่นนาบกับพื้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีอาการโคลงเคลงอ่ะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งคือแบบมันปักเลย แล้วโฟมมันก็เป็นสไตล์แน่นๆของ XTEP อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นมันเลยไม่โยกไม่ยกไม่ยุบไม่ยับเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้สูงมันเลยทำให้ดูมีความมั่นคงมากๆนั่นเองนะ การเท้าล้ม เท้าล้มใส่อะไรก็ล้มอ่ะเนาะ <laughs> ขวานผ่าซากไหมเท้าล้มก็มีอาการครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่สูงมันไม่สูงแล้วโฟมมันแน่น มันก็เลยรู้สึกว่านิ่งครับ เราต้องแยกก่อนนะ ความมั่นคงเนี่ยผมว่ามั่นคงดีแน่นอนนะครับ ส่วนอาการล้มก็ถือว่าทำได้ดี คนเท้าล้มผมว่าใส่ได้ไม่น่ามีปัญหาเยอะนั่นเองนะครับ feel โฟมก็แน่นครับ เป็นสไตล์แน่น firm ไม่แข็งนะ รู้สึกว่าไม่แข็งไม่เขียง มันยังเจออาการยุบอ่ะ มันยังเจออาการยุบบ้าง ยังทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปลองวิ่งนะ อันนี้คือเป็น feel แบบ on feet ครั้งแรกจริงๆนะครับ ก็เป็นสไตล์นุ่มแน่น เหมือนสไตล์ของ XTEP S ทั่วไปแหละครับ เพียงแต่ว่าคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองงอให้ดู รู้สึกได้ว่าตัวแผ่น carbon plate มันไม่ได้แข็งมากนะครับ เพราะนั้นเอาไปใช้วิ่งใช้ซ้อมใช้ซ้อมแบบ daily ประจำวันเนี่ยผมว่าคู่นี้สบายๆเลย เพราะราคามันไม่แรงด้วยนั่นเองนะครับ มีอะไรอีก ตัวพื้นเนี่ยผมว่าหนึบด้วยนะ ตัวพื้นผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยใดๆเลยที่ผมชอบอะชอบหน้าตามันเลย ดีไซน์ของ XTEP เนี่ยสวยอะ สวยไหมผมว่าสวยนะ คือดีไซน์เขาทำดีอ่ะหลายๆรุ่นนะของ XTEP คือทำมาออกแบบมาได้ดูสวยงามนะครับ พูดถึงไซส์ถ้านิดนึงกลับไปเรื่องไซส์นิดนึงครับ ถ้าคนเท้ากว้าง คือผมก็เท้ากว้างนะ แต่ถ้าใครแบบ 2E อะไรเงี้ยผมว่าอาจจะต้องเพิ่มนิดนึง คือผมอะมันพอดีไปหมดเลยอะพอดีแบบพอดีเป๊ะนะครับ พอดีเป๊ะกำลังกระชับสบายเลย แต่ถ้าคนเท้ากว้าง 2E เนี่ยคิดว่าต้องเพิ่มไซส์แหละเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะบีบนิ้วเราไปเกินไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คู่นี้ไม่รู้ว่าซื้อกันหมดหรือยังนะ ถ้าใครยังไม่ซื้อและอยากหารองเท้าซ้อมดีๆ ไปลองมา test ดูก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอาไปวิ่งแล้วมาเล่าให้ฟังใน EP 2 แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะเทียบกับ พี่ของเขาด้วย คู่นี้ 260X เนาะว่าเป็นยังไงนะครับ แผ่นคาร์บอนเหมือนกัน แต่คิดว่าตัวเนี้ยแผ่นมันดูแข็งกว่าเนาะตัว Shyft 1.0 เนี่ยผมว่าแผ่นมันไม่น่าจะแข็งมาก คือเป็น carbon plate ก็จริงแต่ว่ายังเน้นในเรื่องการซ้อมมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูว่าพอวิ่งจริงแล้วการตอบสนองเป็นยังไง การวิ่งเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมา test ให้ฟังอีกทีหนึ่ง ผมว่า feel ว่าจะวิ่งง่ายอ่ะคิดว่า feel แบบเนี้ยผมว่าวิ่งง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอไป test ก่อนแล้วมาเล่าแล้วกันอ่ะไปสรุปท้ายคลิปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับ กับ XTEP Shyft 1.0 ครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้าตัว XTEP Shyft 1.0 คู่นี้นะครับ ก็ถือว่า ว้าวเลยคำว่าว้าวเนี่ยว่าเราว้าวที่ราคากับสเปคก่อนนะครับ เพราะว่าวัสดุหน้าตาดูดีอ่ะพอดีผมมีตัว 260 ด้วยนะ เนี่ย 260 260X แต่ 260X เนี่ยจับแล้วผมว่าโฟมมันคนละแนวกันนะ คนละแนวกันคือใกล้เคียงกันแต่เหมือนจะไม่เหมือนกันอ่ะแล้วก็หน้าผ้าอะไรก็จะดูดีกว่า แต่ Shyft เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าราคา ราคามันไม่ถึง 2,000 อ่ะพันปลายๆคุณได้รองเท้าที่เป็นแผ่น carbon plate เอาไว้ซ้อมเอาไว้ใช้วิ่งได้แล้วอ่ะเพราะนั้นนี่คือจุดที่ผมว้าวมาก รวมไปถึงแน่นอน พูดแทบทุกคลิปเกี่ยวกับรองเท้า XTEP นะครับก็คือเรื่องวัสดุและก็งานประกอบของเขาก็ยังเนียบแล้วก็ขึ้นชื่อว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิม โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับราคานะครับ เพราะฉะนั้นท่านไหนสนใจก็จัดไปนะครับ มีอยู่แล้วลองกดไปดูนะครับที่ช่วงโปรโมชั่นเลขเบิ้ล payday หรือว่าจะเป็นช่วง mid month นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 1,800 1,900 ซึ่งผมเชียร์คุ้มมาก ใครที่กำลังมองหารองเท้า carbon plate ที่เริ่มต้นอยากจะเริ่มทดลอง carbon plate เนี่ยลองดูครับให้ XTEP Shyft 1.0 เป็นคู่เริ่มต้นที่ดีได้เลย เพราะว่าราคามันคุ้มมากๆนั่นเอง ก็เดี๋ยวขอไปทดลอง test นะครับ ไปทดลองวิ่งลองใช้งาน แล้วจะมาเล่าให้ฟังใน EP 2 ลองวิ่งนะครับว่าเมื่อทดลองวิ่งกับเจ้า XTEP Shyft 1.0 แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างก็ฝาก Subscribe ติดตามด้วยนะครับ รับชมในคลิปหน้าได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ คุ้มครับ เชื่อเถอะ XTEP ทำถึงอีกแล้ว